ถึงเวลาของหมู่ที่หกตำบลวังตะกูที่เราจะร่วมกันก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง
หมู่บ้านเราต้องก้าวไปให้ไกลกว่าเดิม จุ๋มกมลนัดขอเข้ามาเติมพลังให้พี่น้องอุ่นใจ
เบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองจุ๋มกมลนัทเมียวนวมผู้สมัครผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกตำบลวังตะกูคนใหม่คนทำงานจริงที่ผ่านมาแล้วด้วยประสบการณ์ที่ชัดเจนเป็นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสองสมัยคณะกรรมการหมู่บ้านประธานกลุ่มพัฒนาบทบาทสตรีทำงานร่วมกับทุกภาคส่วนบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้พี่น้องมาโดยตลอดรับฟังปัญหาประสานงานไวทำงานเป็นระบบขออาสาสารงานต่อก่องานใหม่พัฒนาหมู่ที่หกบ้านของเราให้ก้าวหน้าน่าอยู่อย่างยั่งยืน
โอ้เบอร์สองเด้อพี่น้องช่วยกันอีกทีใจรักบ้านรักที่นี่จุ่มกำมลนัดคนดีทำงานจริง
ด้วยวิสัยทัศน์ชัดเจนกับนโยบายหลักสามโครงการตั้งชื่อถนนพร้อมป้ายติดตั้งแสดงเลขที่บ้านด้านล่างป้ายปากซอยทุกจุดด้วยวัสดุทนร้อนสีสะท้อนแสงติดตั้งป้ายเลขที่บ้านที่ยังไม่มีให้ครบทุกหลังคาเรือนปลูกต้นไม้เทิดพระเกียรติปรับภูมิทัศน์ถนนหลักทุกเส้นในเขตหมู่ที่หก
อีกสักทีเพื่อหมู่บ้านเรามั่งมีสุขใจ
ทุกพื้นที่หมู่ที่หกมีตำแหน่งที่ตั้งอาคารบ้านเรือนครบตรงตามทะเบียนราษฎร์เห็นเด่นชัดทุกเส้นทางระบบการสื่อสารและผังเมืองตอบรับกับเทคโนโลยี Google Map การติดต่อสะดวกแม่นยำเหตุด่วนเหตุร้ายเข้าช่วยเหลือทันได้ทุกช่วงเวลากลางคืนสีสะท้อนแสงป้องกันภัยกลางวันภูมิทัศน์สวยสดใสประชาสุขใจกันทั่วหน้าผู้สัญจรไปมาได้รับประโยชน์กันทุกคน ทุกโครงการนำเข้าสู่แผนพัฒนาหมู่บ้านด้วยคณะทำงานกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิควบคู่ไปกับผู้เชี่ยวชาญงานวิศวกรรมโยธาและผังเมืองเพื่อยกระดับหมู่ที่หกเป็นต้นแบบหมู่แรกเขตพื้นที่นี้ต่อไปเชิญชวนพี่น้องหมู่ที่หกทุกท่านแสดงพลังประชาธิปไตยร่วมกันพัฒนาเข้าคูหากาเบอร์สองวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ของเราเข้าคูหากาเบอร์สองเบอร์สองเบอร์สองจุ๋มกมลนัทเมียวนวมเบอร์สองคนตั้งใจทำงานคนมีประสบการณ์คนของประชาชนอย่างแท้จริงหมู่ที่หกจะก้าวหน้าถ้าเราก้าวไปด้วยกัน ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้เลือกเบอร์สองจุ๋มกมลนัทเมียวนวมเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกคนใหม่กาเบอร์สองจุ๋มกมลนัทเมียวนวมเบอร์สอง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 
ทุกเสียงคือความหวังคือพลังให้เดินหน้า ทุกข์หรือสุข คือครอบครัวเดียวกันของหมู่บ้าน งานพัฒนาจะไม่ทิ้งไม่คิดห่างหรือจากจร เบอร์สองพร้อมอยู่เคียงข้างวันใหม่ของพี่น้อง